สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย มื้อนี้ยายไอซ์พาเข้าป่าหาเห็ดจ้ะ เบิ่งจ้า ป่าเห็ด เห็ดทางบ้านยายไอซ์นี่บ่ค่อยมีเด้อค่ะ กับป่ารกนำ เห็ดก็เลยบ่ออกหลายเนาะจ้า บ้านยายไอซ์เอิ้นว่าเห็ดข่าเนาะค่ะ เป็นยาง ไปกินนี่มันขมเด้อจ้ะ มันหืน บ่ได้เอาเด้อจ้ะ เป็นเห็ดข่า นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้เห็ดนาเสา หรือว่าเห็ดนาแลนั่นเองจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกบาน บานพี่น้อง ดอกบานกะโซมเอาเด้อจ้า เพราะว่ามันอึดเนาะค่ะ ดอกน้อยแบบนี้ไคอยู่พี่น้องนี่ อันนี้ก็คือเห็ดแซบเด้อจ้า บ้านยายไอซ์เอิ้นว่าเห็ดน้ำหมากเนาะจ้ะ บางดอกก็สีแดงเข้ม บางดอกก็สีขาวๆ ออกแดงๆ แบบนี้เด้อจ้า อันนี้เอิ้นว่าเห็ดน้ำหมากขาวจ้า ดอกตุ้มๆ เลยจ้ะพี่น้อง ได้เคลียร์หาเปิดหาเด้อค่ะ เพราะว่าป่ารกพี่น้อง โอ้ยโอ้ย มันมีแต่ใบไม้ใบตอกเนาะค่ะ มันใบไม้หลายก็เลยได้เคลียร์หา มีดก็เอามาอยู่แต่ว่าอัน เห็ดน้ำหมาก แต่ว่าตัดตีนตอนเก็บ มันบ่แปะเนาะค่ะ มีแต่ป่า มีแต่ใบไม้ปก นี่พี่น้อง ค่อยหาค่อยอันนี้ไปนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันอึดเนาะค่ะ ถ้าบ่มีความพยายามมันก็บ่ได้พอแกงค่ะ ถ้าบ่มีความอดทน เพราะว่าต้องค่อยเคลียร์ไปค่ะ ค่อยเคลียร์ค่อยอันนี้ไปนี่แหละ ตื่มหม่องละดอกสองดอกก็สิได้พอแกงอีกเนาะค่ะ พอแกงแล้วจ้า ถ้าบ่อดเอาก็บ่พอแกงเนาะค่ะ เพราะว่าเห็ดอึดอึดมาตามหลังเขาเจ้าเนาะค่ะ เพราะว่าเขาเจ้ามาการ เป็นเห็ดเหลือตาเนาะค่ะ ถ้าบ่อดทนอีหลีนี่ ถ้าบ่อันเพียรอีหลีนี่บ่ได้พอแกงค่ะ เพราะว่าอันมันบ่มี อันนี้ก็ยังหาเคลียร์จน อดเอาค่ะ ซั่นก็บ่ได้พอแกง เบิ่งจ้า เดี๋ยวยายไอซ์กลับบ้านก่อนจ้า เพราะว่าฮ้อน ฮ้อนทั้งฮ้อนทั้งเมื่อยทั้งหิวข้าวเนาะค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ มื้อนี้พาเข้าป่าเนาะจ้า ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า